โอเคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับผม Garrick เซเว่นนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว Sally ช๊อตกันนะครับ โอเค ใครที่ยังจกไม่ได้ก็ไปจกนะ ส่วนใครที่ชอบก็จกเลยนะ เออผมไม่ห้ามอะไรนะ แล้วแต่เลยนะ หรือว่าไปจกโคโลโบก็ได้ เพราะว่าดาวินซีเป็น ranger นะ ที่แบบว่า เออสุ่มตู้ไหนก็ได้นะ เออ โอเคนะ แล้วก็คลิปต่อไปผมจะทำ เออ เกลือนะ <laughs> ราชาแห่งเกลือนั่นแหละ อี พี สามใกล้จะมาแล้วนะ ประมาณวันพรุ่งนี้นี่แหละ เออ ใครจะดูก็พรุ่งนี้นะ โอเค เราจะมารีวิว Sally ปืน shotgun นะ ใครยังไม่ได้ดูรีวิว Sally ดาวินซีนะ เออ ก็ให้ไปดูนะ ผมลงคลิปแล้ว โอเค โอเค เราจะมารีวิวปืนนะ เป็นบวกเก้านะ เออ โอเค skill แรกก็คือโจมตีโดยการขว้างระเบิดเพื่อสร้างผลลัพธ์ด้านลบให้ศัตรูนะ แล้วก็ยกเลิกทักษะอมตะของศัตรู สร้างความเสียหาย สองพันแปดร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีลงในพื้นที่นะ แล้วก็ลดอัตราการหลบหลีกทักษะของศัตรูนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในเวลา สิบ วิ โอเค skill สอง โจมตีโดยการกราดยิงปืน shotgun เพื่อสร้างผลลัพธ์ด้านลบให้ศัตรูนะ โอเค มียกเลิกทักษะอมตะของศัตรู แล้วก็สร้างความเสียหาย สองพันแปดร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตนะ เพื่อโจมตีลงในพื้นที่ แล้วก็ยกเลิกผล buff ของศัตรูนะ โอเค แล้วก็ความสามารถพิเศษ เมื่ออัพเป็น Sally ม่วงนะ เออ เมื่อทำให้มัน max ก่อนนะ แล้วจังเปลี่ยนร่างนะ ก็คือแบบเพิ่มแร่ให้ศัตรูนั่นแหละ หลังจากการต่อสู้ สิบ วินะ โอเค ไปดูรีวิว เราจะมาทดสอบ โอเค Sally ช๊อตกันนะ เป็นตัวที่ธาตุไม้เก่งมากๆนะ แบบ skill ทุกอย่างเหมือนไทกะเลยนะ แต่ผมคิดว่ายังแบบใกล้เคียงกับไทกะนะ แต่ยังไม่เก่งเท่านะ โอเค ดาวินชี เอ้ยไม่ใช่ ดาวินชีละ Sally ช๊อตกัน โอเค เป็นตัวกินแร่ค่อนข้างน้อยนะ ไม่ต้องใช้รถแร่ก็ได้นะ Let's go โอเค เปิดมาแล้วนะ ก็เดินไปเรื่อยๆ แล้วก็ขว้างระเบิดนะ โอเค ค่อนข้างแรง แล้วก็ปึ๊บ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  เป็นตัวที่เท่มากๆนะ ผมว่าผมอยากได้อยู่ ไอ ดี หลัก แต่อันนี้ ไอ ดี สองนะ อืม เห็นไหม เก่งจัดจัดโอเค เป็นตัวที่เก่งมากนะ โอ้โห ไม่มีขนนกอีกแล้ว เพิ่งรีวิว Sally ดาวินซีไปนะ เดี๋ยวรอ รอขนนกมาก่อนนะ โอเค โอเคครับ ตอนนี้ผมก็มี สิบ ขนนกแล้วนะ เรามาเริ่ม วี วี เรามาเริ่ม พี วี พี กันเลย ตอนนี้เป็นอีกวันแล้วนะ เออ วันก่อนเราอัดนะ วันนี้มา พี วี พี โอเค ดูกันเลย เป็นตัวฆ่าธาตุน้ำเลยนะ ดูนะ สินจังจระเข้อะไร เก็บหมดบอกเลย ถ้าเราไม่รู้นะ <laughs> พูดไปเหมือนกันแหละ โอเค เซริสอดกัน มาลูก ไม่ใส่เว้ย มา เออ มีตัวบินเปล่าวะ ปึ๊บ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 เอาหน่อยลูก อืม มันแซ่แข็ง ลูก ปับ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 อืม เอาวะ ปับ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 จระเข้บอกไม่ไหว ไม่ไหว เห็นไหม ปับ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  อืม มาก็ตายนะ เห็นไหม เอามาฆ่าซินจังเลยนะ เออ ใครที่เกลียดซินจังก็เอา Sally ช๊อตกันมาเลยนะ เห็นไหม ธาตุน้ำตั้งสามตัว เอาเราไม่อยู่แฮะ อ่า จระเข้มาก็ตายเลย แซมเปญก็ตาย เป็นตัวสุดในรุ่นแล้วนะ <laughs> ถึงจะไม่ใช่ไทกะก็เถอะ ตุบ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  ตุบตุบตุบหายหาย ของจริงอ่ะ โอเค มาก็เจอธาตุน้ำเลยนะ โอเคธาตุน้ำอีกแล้ว แต่มีบาร์บาร์บีคิวนะ แต่เราไม่สนนะ จัดแม่ง จับมันเลย มา โอดาวินซี่ โอ้ไม่นะ โอเค เรากลับมานะ ขอแทรกไปก่อนนะ โอ้บาวไฟแรงนะ ไฟทีมเขา เขากบ เขากบโคนนี่มืดเราล่ะ ทำไมโดนอะไร หรือเขามีอยู่แล้ววะ โอเค ตัวตลกก็เอาเรื่องนะ เอามันหน่อย เอามันหน่อย โอเค เราสตันรัวๆแล้วนะ เอาวะ เขาก็มีโคนี่มืดเหรอ น่าจะมีนะ ผมไม่ได้ดูแฮะ ก็ว่าอยู่ทำไมโดนอะไร แบบน็อกเลยเห็นไหมสตันรัวๆ ออกมันลุ โอเค เราก็ชนะนะ เอาว่ะ คือ เดี๋ยวเราเข้าไปดูตา ตาก่อนนะ อุ้ยเกียร์เขาก็โหดนะเนี่ย สินจังอะไรแล้วก็ เข้าเลยนะ <laughs> สองสามทีแตกบอกเลย มา เอาว่ะ อุ้ยนี่น่าจะไม่ได้นะ โอ้มาลองดู เราไม่สนนะว่าจะแพ้หรือชนะ เราแค่จะรีวิว ปึ๊บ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  เอาเลยลูก ปับอืม แรงแรง เห็นไหม แรงมาก บอกเลยจังหวะนี้ ดาวินซีออกมาก็ตายนะบอกเลย ปั๊บปั๊บปั๊บอืมโคตรแรง เอาเลยครับเอาเลยครับ ยิงหน้าแหกอ่ะบอกเลย วีน อุ้ย มีดัดนะ ผมไม่รู้จะชนะหรือเปล่า มา เอาผู้พิทักษ์ไปสักคนหนึ่งนะ <laughs> มันได้เอาลงนาน ปึ๊บปึ๊บ มาแล้ว โอ้โหเขากอบนะแซ่แข็งไปก่อนเรียกผู้พิทักษ์มา เอามันลุก โอ้โหเกาะ เขากอบดุมาก โอ้โห ดาวินซีเขาก๊อปแม่นมากนะ เกียร์น่าจะโหดนะ โอ้โห ดู น่าจะแพ้นะ ดูมันก๊อป มีอาริสติกิด้วยนะ อาริสติกิ เป็นตัวที่แบบว่าจะให้ทีมแม่นนะ เออ ดาวินซีเลยก๊อปแม่น บวกกับ รีสกิลนะ เออ ทำให้ดาวินซีก๊อปรัวๆนะ เราก็เลยเป็นฝ่ายแพ้นะ โอเค เดี๋ยวดูเกียร์เขาก่อน โอ้โห ค่อนข้างหนา ดูดัตเข้าดิ ก็ยิงไม่เป็นไรนะ <laughs> โอเค ทีมใหม่เลยแล้วกัน ทำไมมีตำนานวะเนี่ย ตำนานอีกแล้ว น่าจะไม่ไหวนะ เขามีอาม่าสอง โอ้โห คงเกลือนะ <laughs> ถึงได้อาม่าสองเนี่ย โอ้โห น่าจะ เออ น่าจะได้นะ ไม่รู้นะ ป้อมเราจะแหกเปล่า น่าจะแหกละ เอาวะ อีจีนต้องมาแล้ววะ อีจีนแบกหน่อย โอเค คูณสองไปเลยนะ ทีมเขาแรงยังวะ หรือเราบางวะ โคตรแรง พายุมาพายุกลับนะ ทีมนี้ค่อนข้างตึงอยู่นะ ผมว่า โอเค จบเลย โอเค เกือบแพ้นะ แต่เราใส่ไอเทมแก้นะ โอเค ปึ๊บ ไม่แปลกนะ มีดาวินซีเขาแบก โอ้โห อะไรวะเนี่ย โอ้โห นี่ประชดเปล่าครับ ทำไมแม็กเลย <laughs> ประชดตัวเองปะเนี่ย โอ้โห โอเคครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับ โอเค ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะ โอเค อยากให้ทำอะไร คอมเมนต์มานะ คอมเมนต์มาได้เลย บ๊ายบาย
Here we go.